ผมไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อน Street Metal Meet ครั้งที่ 2
เป็นกิจกรรมดีๆเนาะให้แบบคนเอารถมาวอร์มรถดีกว่า
และตอนเช้า
วันอาทิตย์
ง่วงสุด
ผมชอบโตโยต้าครับ
นี่ของแท้
เงินถึงก็เอาเข้ามาได้ครับ
นี่คือตำนานของโตโยต้าคันหนึ่ง
ตายเลยครับ
เรากำลังไป car meet กัน ซึ่งนี่คือเช้าวันอาทิตย์ที่ผมไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อน และตื่นเต้นมากเพราะว่ากูตื่นสาย
ตื่นเต้นตื่นสาย
ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ใน Corolla Altis ความใหม่ของตอนเนี้ยนอกจากรถแล้วเนี่ย ใหม่สำหรับผมมากคือ มึงนี่ตี 5งานที่เราจะไปวันเนี้ยฮะ Street Metal Meet ครั้งที่ 2 ซึ่งคอนเซปต์ของเขาอ่ะคือ Car and Coffee Great Car Good Coffee ก็คือนัดกันตอนเช้าคืออย่างนี้ ถ้านัดกันตอนกลางคืนอ่ะมันคงไปทางการกินดื่มแบบว่าเมาแหละ ซึ่งมันไม่ใช่การขับรถที่ดี ที่ถูกกฎหมาย ซึ่งมันก็เลยเป็นการนัดมากินกาแฟกัน แล้วก็เช้ามาก6โมงเช้าเนี่ยเราต้องถึงละ 10โมงเนี่ยแยกละงานที่เราจะไปครั้งเนี้ยคือจัดโดยพี่แบงค์ Street Metal นะฮะเขาจัดครั้งแรกเนี่ยคือ 6 เดือนที่แล้ว ซึ่งเขาแบบ จัดเล่นๆอ่ะ แล้วคนมาแบบ 200-300 คัน เกินด้วยซ้ำจนมันไม่มีที่จอดอ่ะ ครั้งนี้ก็คือเขาย้ายที่ใหม่ซึ่ง ใช้ไล่กว่าเดิม คือคันเนี้ยเป็นรถที่ผมแต่งเองทั้งคัน seriously แล้วผมตื่นเต้นมาก เพราะผมไม่เคยแต่งรถญี่ปุ่น เพราะผมเนี่ยสายเดิมแบบ แต่งเดิมก็คือรถยุโรปทุกคันที่มีเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีการเปลี่ยนแม็ก
อ๋อคือเราสายแบบเก็บเดิมเก็บคลาสสิกเลย
เดิมแบบ ถูกต้องคือยังไงก็ได้ให้ตรงยุคแต่ว่าคันนี้คือคันแรกในชีวิตจริง ๆ ที่เราจะแต่งให้มันเปลี่ยนลุคก็คือเปลี่ยนโฉมมัน way ของคันนี้เนี่ยธีมของผมคือ all black ทุกคนอาจจะยังไม่เห็น เดี๋ยวเรารอไปดู rolling ว่า all black ของผมเป็นยังไง แล้วเนี่ยขับสนุกนี่เฮียมึงขับดีมากเลยอะ
รู้ตัวรู้ตัวอีกที
ไอสัตว์เลยทางด่วนไอ้เฮีย ตอนนี้เราถึงที่ Street Metal Car Meet ครั้งที่ 2 นะฮะ นี่รถเรา เดี๋ยวพาดูหนึ่งรอบก็คือที่ทำเนี่ย ฝากระโปรงคาร์บอนทั้งใบนะฮะ ลิ้นหน้าแล้วก็โลโก้แล้วก็wrap สติกเกอร์ให้มันดูเป็นแบบรมดำ ให้มันดูแบบคุมลุคล้อ 18 ซึ่งล้อนี้ก็เป็นล้อที่เท่ เนี่ยโลโก้ไฮบริดคือคันนี้เป็นไฮบริดแล้วก็ wrap ดำมา มือจับดำขอบหน้าต่างดำหมด แล้วก็ลิ้นข้างก็เป็นชุดแต่ง นี่ ducktail ลิ้นหลังติดเพิ่ม ท่อคู่ ซึ่งให้เสียงที่มันทุ้มละมุนแบบไม่น่ารำคาญ เพราะว่าความเป็นรถไฮบริดอ่ะมันจะตัดรอบมันจะมีช่วงที่มันใช้ไฟฟ้าเว้ยและช่วงใช้ไฟฟ้าที่แบบรอบต่ำท่อมันไม่ดัง แล้วก็
ใครอยากรู้ว่าแต่งอะไร ผมติดสติกเกอร์ ตามนี้ฮะ
ช่วงล่างเนี่ยเราโหลดหน้า 3 นิ้วหลัง 2 นิ้ว แต่ว่ามันเป็นการโหลดที่ผมบอกพี่แฮก PSP ตั้งแต่แรกว่าผมขอแบบขับใช้ชีวิตได้ ไม่เหนื่อยไม่ต้องเลื้อยแบบชาวเน็ตฮะ คุณอาจจะเห็นรถโหลดอ่ะไม่ใช่รถญี่ปุ่นที่มันแบบเวลาเจอลูกระนาดแล้วมันต้องไปอยู่อีกเลนนึงเพื่อกลับมา ซึ่งผมว่านั้นน่ะมันลำบากชีวิตเกินไปในการขับคันเนี้ยมันไหวอ่ะเราใช้ชีวิตมันมาเราก็โอเคขับดีแล้วคือแค่ติดคันเร่งไฟฟ้าของ ECU Shop อะแค่นั้นเลยตามตีนสุดๆ แล้วก็รู้สึกว่าขับไม่เหนื่อย ไม่แรงเกิน ไม่ซิ่งเกิน และที่สำคัญมันยังประหยัดน้ำมันด้วยด้วยความมันเป็นไฮบริดคันนี้ประหยัดน้ำมันมาก คือโดยภาพรวมอะครับผมแต่งเป็นลุค all black คันนี้จะเป็นลุคแบบแรลลี่คันนี้ ของพี่แบงค์ Street Metal ก็จะเป็นไฟหน้า US ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าหน้า US Rally Look แล้วก็ All Black อ่ะมันต่างกันชัดเจน อันนี้คือไอเดียในการแต่งฮะ ที่ทำให้เห็นว่า Corolla Altis อะคือมันแต่งได้เยอะมาก แล้วแต่สไตล์ของตัวเองเลย แล้ว Corolla Altis คือไม่ต้องห่วงเลย คือของแต่งมันหา มันมี after market เยอะมากๆ เยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้น Corolla Altis อะแต่งได้ง่ายเยอะ แล้วก็แต่งนิดเดียวคือมันสวยแล้วมันก็เป็นสไตล์ของรุ่นนั้นๆแล้ว นี่แหละมันแต่งทุกสไตล์เลยแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าไอเดียของแต่ละคันอ่ะมันไปได้ไกลขนาดไหน แล้วก็สไตล์มันไปได้เยอะมาก แล้ววันนี้ด้วยความ Street Metal เขาเน้น JDM เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่านอกจาก Corolla Altis แล้วอ่ะมันมี Toyota รุ่นไหนบ้างที่เขาแต่งสนุกสนุกกันอีก นี่คือพี่ท็อป
สวัสดีครับ
เพื่อนผมที่ผมชวนมาแต่มันโทรมาปลุกผม
ครับใช่ ฮัลโหลกันเหรอถึงแล้วเหรอเสียงมันมีความตกใจอยู่ภายในเสียงลึกๆต้องเป็นเพื่อนเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเสียงมันไม่ได้ตื่นเต้นคนอื่นฟังจะเป็นการรับโทรศัพท์แบบปกติแต่ในใจรู้มึงยังไม่ตื่นใช่ไหมเดี๋ยวโทรไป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 ปุ๊บ
<laughs> ซึ่งพี่ท็อปอะที่ชวนมาเพราะว่าพี่ท็อปเป็นสาย JDM อยู่แล้ว
ผมชอบโตโยต้าครับ
ใช่
JDM แล้วก็รถคันแรกผมก็โตโยต้าคันที่2ก็โตโยต้าคันที่3ก็โตโยต้าคันที่4ก็ยังโตโยต้าอยู่
นี่เล็งโตโยต้าอยู่เหมือนกันเซิร์ฟ
ใช่ตอนนี้ก็เล็งเซิร์ฟอยู่อยากขยับจากพวกรถที่มันเลียดพื้นขยับขึ้นไปเพราะว่าแถวบ้านน้ำท่วมครับ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ท็อปอะพาดูด้วยแล้วก็ขอความรู้ ซึ่งวันนี้พี่ท็อปก็ขับโคโรล่ามาเหมือนเรา
โตโยต้าโคโรล่าใช่ครับ
พาไปดูรถพี่ท็อปก่อน เพราะว่ามันเป็นโคโรล่าเหมือนกัน
คนรู้จักในชื่อเล่นที่ไทยเราเรียกก็คือสามห่วงครับ
สามห่วง
feel คล้ายๆกระเบื้องแต่กระเบื้องมันห้าห่วง <laughs> แต่ก่อนกระเบื้องลอนโอลานห้าห่วง
กระเบื้องลอน
ทุกคนจะเข้าใจคำนี้ สมัยยุคนั้นมันก็เลยถูกเรียกว่าสามห่วง แต่ว่าสามห่วงมันมีที่มา มันเป็นรุ่นแรกที่โตโยต้าใช้โลโก้โตโยต้าทุกวันนี้ที่มันเป็นสามห่วงไขว้กัน
รุ่นแรก
รุ่นแรก เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวเขาเรียกว่าถ้าบ้านเราเรียกว่า
อ๋อ
92 หรือว่าโดเรมอน
โดเรมอน โดเรมอน
ก็งงอีกว่าหน้าตาไม่ได้เหมือนโดเรมอนทำไมเรียกโดเรมอน
อังอังอังเลย
แต่ทำไมเรียกโดเรมอน มันคือรุ่นที่รวบรวมเอาระบบไฟฟ้า ระบบพวกความสะดวกอะเอาเทคโนโลยีมาไว้คันทุกอย่างที่รถยุโรปมีคันนี้มีหมด
เทคโนโลยีอ่ะ แล้วทำไมต้องโดเรมอนอ่ะ
ก็โดเรมอนมันควักอะไรจากกระเป๋า
มีทุกอย่าง อ๋อ
เข้าใจยัง
เฮ้ย ฝาตบเหรอ
ฝาตบ อันนี้ฝาตบครับ เราอยากทำรถเดิม ก็รอสั่งตัวเนี้ย
ต้องกระทะ
ใช่ สั่งแบบเบิกจากญี่ปุ่น
ไปดูเลยว่าสเปคคันนี้เฮ้ยมันใส่ล้อกระทะฝาตบลายอะไร ฝาตบก็จะมีหลายลายอีกขึ้นอยู่กับว่ารุ่นอันนี้เป็นรุ่นอะไร
แล้วคือพี่ท็อปเขาก็สายเดิม
ใช่
แนวทางเดียวกัน ดูดิ อันนี้เดิมเดิมแบบญี่ปุ่นเลยเหรอ
เดิมหมดเลยทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นของไม่ตรงรุ่นเลยข้างในคือเดิมหมดเลยทุกอย่าง
ยันพรมอ่ะ ของแท้
ใช่ ผมแท้ตรงรุ่นลายนี้เลย อันนี้เป็นตัวตัด belt กับตัวทุบกระจกดึงออกมาได้ แล้วก็ตำแหน่งก็คือถูกต้องเลยนะ ติดตรงนั้น
เคยลองใช้ยัง
ว่าจะเจาะแว่นมึงดูเหมือนกัน <laughs> ว่าแตกจริงเปล่า
ซึ่งมันเป็น option ป่ะ
เป็น option ของโตโยต้าครับนี่ไง
ไว้ตัด belt สมมติว่ารถจมน้ำตัด belt ทิ้งได้เพราะว่า
ใช่ถ้าแบบรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วออกไม่ได้แล้ว เราก็เอาคมๆนี้ ตายดีกว่า
ขอให้เลือกหนึ่งคัน ที่พี่ชอบไม่เกี่ยงราคาไม่เกี่ยงอะไรเลย
ถ้าต้องเลือกจริงๆอ่ะแม่งเป็นความฝันของคนเล่นรถแล้วกันไม่มีคนไหนไม่เคยเห็นคันนี้
อย่าบอกนะ
ก็ต้อง86ดีวะ
เต้าหู้
เต้าหู้
คุณเลือกคันนี้
ครับผม
เพราะว่า
มันอยากจะเติมเต็มวัยเด็กอ่ะเราได้ดูมา Initial D อ่ะ
เพราะ
อยากรู้ว่าส่งเต้าหู้อ่ะ
คือ รุ่นเนี่ยมันเพราะ Initial D เลยป่ะ
ใช่
ถ้าไม่มี Initial D มันจะไม่ขนาดนี้ป่ะ
อาจจะอันนี้คิดว่าแต่ว่ามันก็น่าจะใช่
ไอความขนเต้าหู้มันใน Initial D มันใส่เต้าหู้ที่ไหนวะ
เต้าหู้เลยที่พ่อเขาขายที่ร้านเนี่ยเขาขนด้านหลังจะเป็นถัง
เพราะว่ามันเปิดเต็มบานอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่มันจะเปิดเต็มบ้านมันคือแบบเป็น feel hatchback อ่ะ แล้วก็ที่พ่อบอกว่าห้ามหกก็คือน้ำเต้าหู้ในถ้วยมันที่วางไว้ตรงนี้นี่รถรุ่นนี้ต้องมีสิ่งที่
ที่วางแก้ว
ขาดไม่ได้ใช่คือที่วางแก้วตรงนี้
น้ำห้ามหก
น้ำต้องห้ามหกถ้าน้ำออกหกหมดคือ
เฟล
โดนพ่อเอาคมแฝกตีแน่นอน
<laughs> พี่แบงค์ Street Metal นะครับคือพ่องานของงานนี้
ใช่คือพ่องาน
ขอบคุณพี่แบงค์มากที่จัดงานดีๆที่ทำให้วงการรถญี่ปุ่นในไทยมันแบบสนุกสนาน
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆเนาะให้แบบคนเอารถมา warm รถดีกว่า เพราะบางคันเนี่ยเรียกว่าจอดไม่ได้ขับเลยอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบให้มันมีกิจกรรม
ใช่
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะโอ้โหเยอะอะไรกันขนาดนี้ครับเพราะว่า
ดีมากแล้วคือทางมาเราได้แบบอัดรถย
ใช่ เรายังได้ขับ
ได้ขับได้ใช้ performance
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนเช้า
วันอาทิตย์
ง่วงสุด
หลายคนก็ไม่ได้นอนนะ
ใช่ เพราะว่าถ้านอนอ่ะไม่ตื่น ขอย้อนกลับมาเรื่อง Corolla Altis
ครับผม
คือตอนแรกที่ผมจะทำ project car คันนี้ผมบอกเลยว่าผมขอไฟหน้า US
<laughs>
แล้วผมโดนเบรกไว้ว่า พี่แบงค์เขาล่อไฟหน้า US ไปเรียบร้อย
เขาเอาไปแล้ว
ผมมันต้องสายแบบ US นิดนึงไงสไตล์เป็น US หน่อยก็เลยแบบว่าขอเป็น US ไปก่อน
แล้วที่แต่งไอ้ Corolla Altis เนี่ยมันคอนเซปต์คันที่คือ
ก็จริงๆผมก็เป็นสไตล์แบบ feel US US อยู่แล้วในการแบบทำรถแต่ละคันอะไรประมาณนี้ก็คือใช้งานได้แล้วก็แต่งสวยให้มันดูเป็น feel อเมริกาหน่อยเรียบๆ clean ๆของผมมันจะเป็นแบบเนี่ยมีลิ้นมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อาจจะเตี้ยนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเก็บห้องเครื่องแต่นี่คือ step แบบเขาเรียกว่าเริ่มต้นก่อน
พี่
ได้ข่าวว่าพี่ทำเครื่องด้วยไส้ข้างในสเต็ป
ทำด้วยครับ
NA ใช่ไหม
ก็เป็นสเต็ป NA นี่แหละครับมีท่อ ID มีรางหัวฉีดมีพวกคันเร่งไฟฟ้าอะไรประมาณนี้มีท่อไอเสีย
ไม่น้อยนะ
ก็ว่าทำเรียกทำเครื่องแหละทำมา
ก็อันนี้แบบเรียกว่าเริ่มต้น
ถ้าคนขับ Altis ปกติ standard โรงงานมาขึ้นขับรถพี่เหยียบคันเร่งปุ๊บรู้เลยว่าไม่เดิม
ครับ ใช่ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่ครับประมาณ
รู้เลยว่าไม่เดิมใช่ไหม
พี่แบงค์คอนเซปต์ไวๆของคันนี้คือยังไงนะพี่
ครับผม ง่ายๆเลยคอนเซปต์ก็คือสวยเรียบใช้งานได้ประมาณนี้
โอเค
Nice to meet you.
Yeah.
I'm Top. Yeah, nice to meet you.
Nice to meet you. Hello, สวัสดีครับ.
<laughs>
<laughs> Yeah, this video will be on my YouTube channel, CB Media.
Wow, nice.
CB Media.
Yeah.
มึงกูชอบเที่ยมันแต่งเฟกดีมันสวยนะ
ใช่ อันนี้ไม่ใช่โม่งธรรมดานะ นี่น่าจะเป็นเวนจูรี่ด้วย เวนจูรี่คือเปิดประตูสองฝั่ง ประตูสไลด์สองฝั่งใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เวนจูรี่เอาเวนจูรี่มาแต่งเวนจูรี่ก็คือ
ไอ้สัตว์
High End High End อีกอันหนึ่งที่
มึง
Exclusive ขึ้นมาคือเป็นรถ
ไอ้เหี้ยไม่ได้หาง่ายแล้วไม่ถูกคือคนนะมองว่ารถตู้อ่ะคือรถตู้เว้ยแต่มันก็มี tier ของรถตู้
อันนี้คือเป็น High End ที่เป็นตัวเวนจูรี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
เวนจูรี่จะหลังคาสูงขึ้นมาอีก
เอ้าแต่ทำไมพี่มีประตูเปิดสองฝั่งอะพี่
อันนี้รถจด32ครับญี่ปุ่นเอาเข้ามา
อันนี้สเปคญี่ปุ่นเลยเหรอพี่
โหยากไปอีก
โอ มันคือ Hiace รุ่นอะไรครับ
ไฮเอส200ครับ
Hiace 200 ความต่างของ Hiace 200 กับบ้านเราแล้วก็เวนจูรี่มันต่างกันไงครับ
บ้านเราจะเรียกตัวนี้ว่าโม่งน้อยนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
ก็คือแปลว่าอย่าบอกนะพี่ว่านี่คือช่วงสั้น
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่
โห
ยากเข้าไปอีกนี่คือ Hiace
ช่วงสั้น
ตัวรุ่น 200 ที่ช่วงสั้นช่วงสั้นคนจะงงสั้นคือมันไม่ได้สั้นต่างกันมากแต่มันสั้นนิดนึงแต่มันดูจากตามันจะป้อมป้อมกลมๆกว่า
แต่ถ้าเวนจูรี่มันจะสูงกว่ากันคืบหนึ่ง
อ๋อหลังคาจะสูง
แล้วก็โม่งใหญ่ก็จะเป็นตัวใหญ่ยาวเลย
ก็คือที่เราเห็นที่เขาเป็นรถตู้พวกพาณิชย์ทั่วไป
ใช่ครับ
โหโคตรแจ๋วเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยังมีจด32เอาเข้ามาอยู่อ่ะพี่
เอาเข้าได้ครับแต่ภาษีแพง
เอาเข้า
200%
ได้ยินเมื่อกี้ไหมฮะเอาเข้าได้ครับภาษีแพง
ขออนุญาตครับพี่
200% หรือว่าพูดง่ายๆคือเงินถึงก็เอาเข้ามาได้อะ
อย่างนี้รถญี่ปุ่นที่ผมไปเจอมาคือเข้าเกียร์ถอยนะมีเสียงญี่ปุ่น
มีครับ
อุ้ย
หุยไปท่อหัวใจ
ไปท่อหัวใจ
โอ๊ยไปท่อหัวใจ
คันนี้จริงๆผมก็ชอบเพราะว่ามันเป็นรถใหม่
เมื่อกี้ที่ถามว่าถ้ามีในงานให้เลือกอะไรอ่ะจริงๆอ่ะผมมาสองจิตสองใจใช่ที่อึกอักอึกอักอะคือคันนี้กับคันนี้
ก็ลังเลคันนี้ คืองี้ฮะ คันผมอ่ะมันคือ Corolla Altis GR Sport ซึ่ง GR Sport แท้ๆคือคันนี้คันผมอ่ะมันเป็นชุดแต่งนี่ของแท้ GR เนี่ยย่อจาก
เปล่าแต่
Gazoo Racing ก็คือเป็นสำนักแต่งโดยเฉพาะของ Toyota
ใช่ หนึ่ง โตต้า คนถามว่าเอ้าแล้วมันแพงอะไรอ่ะ
มันแพงด้วยจำนวนด้วย
ด้วย material ที่เขาใช้ด้วย
หมายถึงว่าเขาอ่ะสมมติว่าตามกฎที่จะแข่งอ่ะผลิตมา500คันเขาก็จะผลิตแค่500คันพอน้อยปุ๊บราคาแพงคือเอาจริงคุณซื้อป้ายแดงปุ๊บอะกำไรเลย
แต่ว่าอย่างเงี้ยหลังคาที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นหลังคาคาร์บอนทั้งหมดลดน้ำหนักไปเยอะก็คือไม่ใช่หลังคาทั่วไปไม่ใช่โลหะ
คาร์บอนแท้
ฝากระโปรงเป็นอลูมิเนียมก็คือน้ำหนักเบามาก
เออ เบานี่เป็นล้อฟอร์ดของ BBS
อย่างเงี้ยพวกเครื่องก็คือเครื่องเทคโนโลยีใหม่3สูบที่
แรงที่สุดในโลก
มันแรงมากครับมันแรงคือด้วยน้ำหนักรถด้วยช่วงล่างระบบขับเคลื่อน4ล้อที่กระจายแรงบิดออกไปในแต่ละล้อที่มันคือมันเป็นเทคโนโลยีที่เขาขายเทคโนโลยีแหละมันลดสมรรถนะมันสูง
มึงมันคือความฝันในการได้ขับเหมือนกันนะ
ผมยังฝันว่าอยากจะนั่งหรือขับสักครั้งหนึ่งอยากรู้ว่าเวลามันดึงแล้วหน้ามืดจริงๆมันเป็น
ใช่อยากรู้ว่ารถใหม่ๆอ่ะที่มันเป็นเกียร์ manual ซิ่งๆอ่ะมันจะซิ่งได้แค่ไหนกันวะ
ใช่มันจะแรงแค่ไหนวะ ตั้งแต่เล่นรถใหม่ๆก็คือคันนี้ผมเห็นตั้งแต่ราคา 600,000 จนถึง 800,000 ตอนนั้นนะที่ผมเล่นรถใหม่ๆเลยแต่ว่าตอนนั้น 800,000 600,000 ก็ไม่มีตังค์ไงจนทุกวันนี้ขยับขึ้นไปก็คือ2ล้านกว่าตั้งแต่ล้านปลายจนถึง2ล้านกว่า3ล้านก็มีถ้าสภาพแบบเดิมจริงๆแล้วตัวที่เป็นเครื่อง 2J Turbo เลยตัวเต็มของเขา
เดิมๆแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะต้องขอบคุณเมกาคือเมกาเขาจะมีกฎหมายคือพอรถอายุเกิน20
เดิมๆ
ปีป่ะไม่แน่ใจเขาเอาเข้าได้ทั้งคันนี่คือตำนานของโตโยต้าคันหนึ่งแล้วตอนเนี้ยกระแสซูเปอร์ในไทยอ่ะยิ่งแรงขึ้นมาอีกเพราะว่าพี่เบียร์ใบหยกเอามาทำเดิมๆคิวเทโอป้าก็เอารุ่นนี้มา drag ว่าพันม้าแบบกลายเป็นว่าแค่มีทะเบียนอ่ะ
ใช่ ถ้ามีทะเบียนคือจบแล้วแต่ก่อนการเล่นรถซิ่งแบบนี้เขาก็จะเรียกพวกเราว่าเด็กรถซิ่งแต่ทุกวันนี้รถซิ่งที่เขาเรียกทุกวันนี้มันคือ investment ละมันคือการลงทุนแล้วคุณไม่มีทางซื้อซูเปอร์สมมุติคุณซื้อมา2ล้านวันนี้มันไม่มีทางว่าอีก10ปีข้างหน้าคุณจะเหลือ1.5
ใช่
ล้านมันเป็นไปไม่ได้มันขึ้นไปเรื่อยมันเป็นเหมือนทองละ
ไม่มีทาง เพราะ จำนวนมันมีน้อยมาก
มันไม่ผลิตแล้วอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถามว่ามันก็ดังด้วย Paul Walker ขับแต่ถ้ารถมันไม่เจ๋งพออ่ะพ่วงกับ Fast อ่ะ
ก็คงไม่เลือก
จะไม่เอามันมาอยู่ในหนัง
ใช่
ในการที่เขาเลือกเป็นรถพระเอกแสดงว่ามันจะต้องเป็นรถที่เจ๋งพอ ก็ขอบคุณพี่ท็อปมากมาเป็นเพื่อนเพราะว่าพี่ท็อปก็ชอบรถญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ยินดีมากวันนี้
แล้วก็
อิ่มเอมมาก
อิ่มเอมฮะถึงแม้ว่าตื่นเช้าไปหน่อย
ผมตื่นเช้าได้อยู่แล้ว วันหลังถ้ามาไม่ทันโทรบอกเลยโทรบอกเดี๋ยวเปิดรายการรอไว้ให้ก่อน
นั่นแหละวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้เห็นรถเยอะแล้วก็เนี่ยผมว่ามันดีตรงที่มันทำให้เราอะแต่งรถแล้วเราได้เอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ชอบรถได้ดูได้แลกเปลี่ยนกันแล้วก็มันทำให้รู้ว่าไอ้ community Corolla Altis อะมันใหญ่มากแล้วมันแต่งของได้เยอะมันได้ไอเดียในการแต่งมันไม่เหงาเว้ยแต่งรถมามันเอามาอวดกันมาชมกันมาโชว์กัน
ใช่ มาจอยมาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยนี่
โอเควันนี้ขอบคุณมากขอบคุณพี่ท็อปแล้วก
ยินดีมากครับ ยินดีมาก
็ขอบคุณมากที่ดูมา มึงคลิปเป็นชั่วโมง <laughs> ก็ขอบคุณโตโยต้านะครับที่พาผมได้มาแต่ง Corolla Altis แล้วก็ได้พามาสนุกกับงานแบบนี้มันไม่ใช่งานแรกและงานเดียวที่ผมจะมามีอีกงานเดือนหน้าเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วเดี๋ยวชวนพี่ไปด้วย
ได้ครับยังไงถ้าเกิดว่างานแบบนี้มีอีกนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจัดเช้าได้เจอผมแน่นอนเพราะว่าต้องมาเปิดรายการลอยกัน
โอเค
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะดีครับ